สวนสมเงินสวัสดีนะครับ สวัสดี สายๆของวันที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ บรรยากาศก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่มีพายุเข้ามา เมื่อ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมานะครับ ผมได้ ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ต้นมะละกอที่ผมปลูกนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่เดิมที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนั้นผมก็ยืนอยู่ที่จุดนี้ แล้วก็ผมก็ถ่ายให้พี่น้องดูว่า ไม่เคยเห็นน้ำท่วม ขึ้นสูงมาในระดับที่ผมยืนอยู่ แล้วผมก็ให้ทุกท่านดู ต้นมะละกอที่ผมปลูกนะครับ ที่ว่ามันดกแล้วมันล้ม นะครับ แล้วก็จะมีต้นที่ว่ามัน ตำอร่อย มันดกมันตำอร่อย ดูสภาพวันนี้ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือต้นที่ว่าตำอร่อยนะครับ สูงสูง วันนี้ก็ล้มลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นที่มันล้มลงมาแล้วผมบอกว่าผมจะทำไว้สำหรับ กินสุกก็คือต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย น้ำขึ้นไปถึงตรงจุดนู้นเลยนะครับ ดูมะละกอหลายๆต้นที่ผมปลูกไว้ เรียบร้อยหมด น้ำพัดตรงนู้นไปเลยครับ ทิวป่าตรงนู้นไปดูเศษซากความ เศษไม้เศษอะไรพัดมา ล้มไปหมดนะครับ จากลำห้วยเล็กๆเมื่อก่อนตรงเนี้ยห้วยขมุมนะครับ น้ำไปถึงระดับนู้นแล้วก็ท่วม มาถึง ฝั่งนี้เลยนะครับ น้ำเยอะมากครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ก็คงอย่างที่เขาว่าครับ สภาวะโลกร้อน มันทำให้ธรรมชาติเสียสมดุลไปนะครับ พอน้ำมาก็มาจนล้น พอขาดก็ขาดจนเหมือนจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะทำกับมะละกอพวกนี้ยังไง มะพร้าวที่ปลูกนะครับ จมน้ำปกติถ้าเกิดว่าเวลาปกติน้ำในห้วยมันจะอยู่ห้วยจะอยู่ตรงโน้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมาแรงมาก ไม่รู้ว่าจะรอดไหมมะพร้าวนะครับ เพราะว่ามันแช่น้ำ ดูมะละกอล้มไปหมด เกษตรกรก็ต้องปรับตัวครับ ว่าจะทำยังไงให้มันอยู่รอด ได้ในสภาวะภูมิอากาศแบบนี้นะครับ แปรปรวนแบบนี้ มะพร้าวผมคงต้องมารื้อฟื้นกันใหม่นะครับ ตรงนี้ ดูครับ ดูสภาพความเสียหาย หลังจากที่มีพายุเข้ามา น้ำเยอะมากวันนั้นนะครับน่ากลัวเลยมะละกอหลายๆต้นล้มหมดนะครับเหลือที่ยืนต้นได้ก็แค่2ต้นนี้นะครับ นี่ก็คือ ซากกอไผ่เก่านะครับที่มัน เป็นดอกแล้วมันตายผมก็เลยเผาทิ้งแล้วก็เอามะละกอปลูกทดแทน นี่ก็คือธรรมชาติครับ ธรรมชาติกำลังปรับสมดุลอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่แน่ๆก็คือมนุษย์ก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันนะครับ เตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนอะไรหลายๆอย่างที่มันจะตามมาในปีต่อๆไปไม่เคยเจอแบบนี้ มาก่อนนะครับ เป็นประวัติการณ์เลยที่น้ำขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนอย่างมากก็แค่อยู่ประมาณ บริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้เท่านั้นนะครับเมื่อก่อน ไม่เคยขึ้นมาสูงระดับนูนเลยไม่เคยเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นปีแรกที่ผม เห็นน้ำในห้วยขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ปีก่อนปีที่ผ่านมาก็มีแต่ก็อยู่ในระดับที่ผมว่าก็คือระดับนี้ นะครับไม่เคยสูงถึงขนาดนี้เลยนะครับปีนี้มันสูงมากเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยเกิดต่อเนื่องกัน2ปี ปกติน้ำเยอะก็จะประมาณนั้นแหละครับปกติ ของน้ำในลำห้วย แต่2ปีที่ผ่านมานี่ผิดปกติแล้วนะครับเพราะว่า ไม่เคยเกิดต่อเนื่องกัน2ปีแบบนี้นะครับมันจะมี 3-4 ปี 4-5 ปีมาพัดพาน้ำบริเวณนี้มาพัดพาเศษซากอะไรบริเวณนี้ทำความสะอาดลำห้วยสักครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้2ปีติดต่อเนื่องกันแล้วนะครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับเขากำลังปรับ สมดุลกันอยู่นี่ขนาดกอไผ่นะครับ กอไผ่กอใหญ่ๆนะครับ ยังโค่นเลยนะครับ ยังล้มยังโค่นเลยครับ เห็นแต่รากไผ่ตรงนี้ ยกขึ้นเลย คิดดูว่าน้ำจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ เนี่ยล้มหมดเลยกอไผ่ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับ